สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพาย
สวัสดี
เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้มาเยี่ยมน้องกะละแม ให้แม่พาไปซื้อของนะคะ แมสก็หมด ไปซื้อถุงเท้า
อันนี้อันนี้ต้องเริ่มมีของ
สวัสดีจ้า
แม่ของครูบ้าน ของโบ
ว่าจะพาไปซื้อสตาร์ทแต่ ไม่มีคู่ที่ ใส่ได้นะคะ
นี่เราของแม่
อันนี้ถุงเท้าครีมอาบน้ำและขนม หลายอย่างนะคะ ปูเขาบอกให้น้องเมย์กินนม
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ยาวกว่านี้
เขาเขา
กิน กินนมจืด ใช่ไหมแม่
ตายีรับ
ตายีราฟพ่อว่าให้กินตายีราฟดูนะคะ ว่าจะสูงเท่ายีราฟไหม <laughs> ให้กิน อาจารย์ให้กินนมจืดนะคะ
แล้ว
อะไรแบ่งอะไรกัน
หาถุงยางค่ะ
ถุงยางไม่มี อันนี้เป็นเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามของพี่เมย์นะคะ ที่ซื้อจาก
โมมี่อะบอก
จากพ่ออ้วนนะคะพ่ออ้วนขายเสื้อในนะคะ
เอาพวก
เออพ่ออ้วนของไทมิ่ง
อ๋อ
เอาให้แม่ เอฟ ซี ดูหน่อยสิมันเป็นยังไงเสื้อกล้ามทอมอ่ะ
ใส่ใส่ยังไง
ไซส์ เอส ตัวเล็กเนี่ยอย่างนี้แหละพ่ออ้วนเขาขาย ได้จากพ่ออ้วนมานะคะแม่ไปหา ตั้งหลายอาทิตย์ยังไม่ได้เลย
นี่คือของ
แม่ใหญ่สีบอกว่าอยู่กับลูกสาวเขาแม่ใหญ่สีขายอยู่นะคะ
มันเป็นกัน
แม่
สี่วง
มวยได้นมยัง
อยู่มุ่ง
สองอัน
เรื่องกัน
สองอันนะ ของเขาอันหนึ่งใส่ยามั่ว
ตอนนี้ห้องกะละเม แมสก็หมดนะคะซื้อแมสให้ใหม่ เจลล้างมือคงมีอยู่
นี่เอา
ของเขา
ไม่หรอก
ยังอันหนึ่ง
โอ้ ทำไมหลายแท้
อยู่ที่ไหนวะ ว่าเดี๋ยวเขาไม่มาหรอก
ตาย
เอาไปล่าง
ตายแน่ๆขนขึ้นบ้านไม่ได้แน่ๆนะคะ
ตัวยางมันตัว อ๋อ
พ่อกับแม่ช่วยไม่ได้นะคะนมจืดโค้ชให้กินนมจืดให้ตัวสูงๆใหญ่ๆพ่อเลยซื้อตายีราฟให้กินนะคะจะได้สูงเหมือนยีราฟ ไม่รู้จะสูงไม่รู้จะสูงเท่ายีราฟไหมคะ
หลวงพ่อรักที่
มั่ว
เตี้ยเหมือนลักกี้เหมือนเลิศลักแน่ๆ
ลักกี้สูง
ลักกี้ก็เล่นฟุตบอลพี่เลิศลักนะคะแตกแล้วนะคะลูกบอลของของเลิศลักแตกเมื่อวานนะคะ
อันใหญ่เหรอ
อันใหญ่ หมดแล้วหมดทุกลูกแล้วนะคะลูกบอลเลิศลักลักกี้เป็นคนทำ ขนขึ้นหอแล้วนะคะตอนนี้อยู่หอสามนะคะ
จะดีใจอีก
ออกจากส่งพี่เมย์แล้วพี่เมย์ตอนบ่ายสามโมงครึ่ง
สอง
ซ้อม
ไหน ไว้จะมาเอาอีกแล้ว
ตอนบ่ายบ่ายสามโมงครึ่งจะซ้อมนะคะ เด็กๆก็เริ่มแต่งตัวแล้วนะคะ ถ่ายพ่อเติงนี่แหละต้อยหมวกแดงวันนี้ลืมหมวกแดงนะคะ หมวกแดงไม่อั้นซักก่อน
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วมาเยี่ยมแต่ละที เอาทั้งเบาเลย
<laughs>
หมดเกลี้ยงเลยได้กินข้าวแน่พอถึงวันนี้ ลูกไปถลุงหมดเลย
นานๆมาทีพ่อเอ้ย
ขอไปแต่งตัวลงมาเลยเขาถ่ายคลิปนี่เถอะ
อันนี้เป็นขนม อันนี้เป็นของใครของอาจารย์ใช่ไหมนี่อาจารย์ฝากซื้อของ
ค่ะ ไม่ให้หรอก จะอ้วนค่ะจะอ้วน
ส่วน ส่วนสีนี้เป็นทีมตะกร้อนะคะเบอร์หกสิบเอ็ด เบอร์เก้า ห้าห้าคนนี้เป็นนักกีฬาตะกร้อนะคะ สนามที่พี่เมย์จะลงก็สนามตรงนี้แหละค่ะ ดื่มนมตายีราฟ
ฮะ ไปลอย
ดื่มนมตายีราฟจะได้ตัวเส้าสูงสูงเหมือน
ว่าไปถ่ายเลยบ่
รุ่นเขานะคะ
สูงเท่าพ่อแล้ว
ไปถ่ายเลยบ่
ทายได้ ก็ต้องทายมองนี่มองลวด
ในทางนอกนี่
อืมมองลวด
เพิ่นบ่ให้ไปเขาไปทางในสนามเทียมบ่ นี่ คือว่าให้ไทยมองลวด
กระหายทายมองลวด
สามโมงครึ่งก็ลงเลยทีนี้
นี่น้ำมองคงเลย
ลงเลยไปถ่าย
สามโมงครึ่งก็ลงได้เลย มื้อนี้สิลงทีม วันที่สิบสองสี่
ไปมันมีเบอร์บ่
ขัด ขัดเด็กไหม
บ่มีเบอร์
อันนี้มันเป็นเสือโรงเรียนพ่อ
วันที่สิบสองจะคัดเด็กใหม่นะคะ
อ๋อนึกว่าลงเอาเอาเบอร์ลงเลยเนาะก็จับ
บอมันมันจะมีอันนี้อยู่มันจะมีอันเอี่ยมอยู่ เอี่ยม
เขาจะมีเอี้ยมให้ใส่พ่อเสื้อกั๊กอ่ะเหมือนเขาอยู่ประถมไง
รู้จักไหม
รู้จัก
พ่อไม่รู้จักเสื้อกั๊ก
เขารับพอเนาะ
พออก็ต้องหูว่าสักอย่างตัว
<laughs>
โอ้ ก็นึกว่ามันใส่ชุดลงเลยเนาะ
พ่ออต้องรู้ทุกอย่าง หลังจากที่ มาดูพี่เมย์แล้วเราก็จะกลับไปเอาสับปะรดของช้างตกงานไปให้พ่อ ทองคำนะคะ ให้หลวงพ่อพจน์เพราะว่าหลวงพ่อพจน์ ไม่มีคนตัดหญ้านะคะไม่มีคนเข็นหญ้านะคะเพราะว่าเมียเมียหลวงพ่อพจน์ขับรถไม่เป็นค่ะ
สู้กะละแมไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ลูกสาวลูกสาวหลวงพ่อพจน์ก็ขับไม่เป็นนะคะเขาไปเรียนกันหมดแล้ว
เจ็บแล้วก็ เจ็บ
แซ่บ
เดี๋ยวมา
มันเป็นนมจืดมันเป็นนมอะไร
ลูก
นมจืด
จืดรสจืด
รสจืด
กินโรงเรียนรู้สึก
มากินแล้วให้กินอีก
บอกสิขออีหน้าใหม่
แล้วเห็นผลเฮาแล้วเห็นผลเฮาสูงก็ถามเฮาว่า สูงขึ้นไหมเขาก็บอกว่าสูงขึ้น เราว่ากี่เซนเราว่าตะกี้ละห้าร้อยห้าสิบตอนนี้ห้าร้อยห้าหก
เส้นเดียวนี่นะ
ร้อยห้าหกกับร้อยห้าสิบมันเซนเดียวอะไรจ๊ะ
นี่ตัวร้อยห้าห้า
อืม
เอา
สอบสอบนี่ก็เลย
แต่ละคนแต่งตัวเหมือนกับทอมนะคะนักฟุตบอลนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะจะกลายเป็นทอมหมดแล้วนะคะ
ตาเล่น กล้ามขาใหญ่กล้ามใหญ่
กล้ามขาก็ใหญ่
อีพ่อ เนื้อบัง
<laughs> วันนี้ เอาเสื้อกล้ามทอมมา มาให้นะคะจากพ่ออ้วนของพ่อมิ่งนะคะ เอามาทีไรถูกเขาขโมยทุกที
มีลูกสาวคนเดียวจะเป็นทอมแล้วโยนเข้าป่าไปเลย
<laughs>
แล้ววันนี้ซิมียังไงบอกอย่าบอก
มีบอกยัง
อย่าบอกยัง
บอกยัง
จะส่งเท่าพอแล้วนะคะทุกคน
ฝากแม่ เอฟ ซี หน่อยสิ
ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องพลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะคะก็หนูมาเรียนอยู่นี่ก็ไม่ได้เชื่อพ่อแม่นะคะก็
ดูนะคะแต่งตัวแต่ละคนเหมือนกระทอมหมดแล้วนะคะนี่นักฟุตบอลหมดนะคะเนี่ย แต่ละคน ดูน้องเมย์ก็แต่งเหมือนทอมนะคะ <laughs> เป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิง ไม่พูดหยอกล้อเฉยๆหรอกค่ะ รักหรอกถึงหยอกเล่นใช่ไหมน้องกะละเม
ค่ะ
หลังจากที่ส่งน้องกะละเมมาก็เอาสับปะรด จากช้างตกงานที่เดอะแก๊งทำไว้นะคะ มาให้พ่อทองคำ ให้พ่อเติ่งเอาลงให้ ส่วนนุ่นพ่อทองคำยืนรอกินนะคะ วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่นะคะหลวงพ่อไปทำวัด ไปทำห้องน้ำ ให้อาจารย์นะคะ แม่อั้นกับพ่อเติงเลย เอาสับปะรดช้างตกงานมาให้พ่อใหญ่ทองคำ ยืนรอกินนะคะ น้องกะละเมบอกว่าบ้านบ้านพ่อทองคำไม่มีคนขับรถปิกอัพเป็นนะคะ น้องเมย์บอกว่าสู้น้องเมย์ไม่ได้ว่ะสัน แต่ไม่ผอมนะคะพ่อทองคำไม่ผอมนะคะอ้วนค่ะ ตกมันยังอ้วนนะคะ พ่อพ่อเลี้ยงดีนะคะ หลวงพ่อเลี้ยงดีโทษทีนะคะที่แม่พูดผิด เมื่อวานก่อนแม่ก็เอา อ้อยกับหญ้ามาส่งนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันนี้เลยเอาสับปะรดมาให้ หลังจากไปส่งน้องเมย์มา ก็แวะเอามาให้พ่อทองคำ แม่ก็ไม่กล้าเอาเขาเอาไปให้นะคะเพราะว่าหลวงตาพจน์ยังไม่มานะคะไปทำห้องน้ำค่ะ ทำห้องน้ำให้วัด บ้านที่หลวงพ่อพจน์บวชค่ะ ส่วนทางนี้ แม่
ค่าน้ำข่อยมันสิบ่แพงจังไดยายเขาจดผิด เห็นบ่มันแพงสามร้อยกว่านั่น
หมายความว่าค่าน้ำ
ค่าน้ำตั้งห้าสิบกว่าหน่วยน่ะ ข่อยบ่ได้ไล่แล้วข่อยมาเบิ่งอันมิเตอร์ฮะ ข่อยไปเบิ่งอัน บิลมันแล้วข่อยก็มาเบิ่งมิเตอร์
แม่ทองคำบอกว่าค่าน้ำจดผิดนะคะตั้งสามร้อย พ่อทองคำไม่ได้ใช้น้ำนะคะพ่อทองคำมาบวชที่วัดนะคะ
มิเตอร์ อัน มิเตอร์เก่ามันก็มาจดเดือนที่แล้วมันสองร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
อันนี้ พ่อเติงกับ แม่หน่อยนะคะเป็นคนเอาลงนะคะ
บางอันเขาจดใหม่มันสองร้อยเก้าสิบสามเนาะ
ก็ได้เยอะนะคะ ได้อิ่มหลายวันนะคะสำหรับพ่อทองคำ
ค่าน้ำมัน
ก็หมดแล้วแม่อั้นก็จะเข็นมาส่งใหม่นะคะ แม่อั้นก็ทำบุญไปเรื่อยๆกับพ่อทองคำนะคะ
ยามันบ่ได้บอกเอาสำเนาบัตรนำแม่นบ่ล่ะ
ขอบคุณโครงการโคชานาจักรนะคะที่ให้ที่อยู่อาศัยน้องเลิศรักกับแม่นิโคนะคะ
เจอน้ำมาเลย
ขอบคุณ
ไปหามันเขาละบาดนี้
พ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ ที่คอย ที่เปิด YouTube ให้น้องเลิศรักนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทั้งแฟนเพจและแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของน้องเลิศรักนะคะ ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ